มันทุกคู่ น่าดูทุกแมตช์ลีกญี่ปุ่นเปลี่ยนชื่อจาก V League เป็น SV League ฤดูกาลปี 2024 ถึง 25 มี 7 สาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกนี้ มี 3 คนที่เล่นที่เดิมฤดูกาลที่แล้ว เพียวอัชราพรคงยศ ชื่อทีมเปลี่ยนเป็นคาวาซากิ เข้าไปเป็น NEC Red Rocket คาวาซากิ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเล่นให้กับวิกตอริน่าฮิเมจิ เตยหัตถยาบำรุงสุข ชื่อทีมตัดคำว่าโตโยต้าออโต้บอดี้คินซีออก เปลี่ยนชื่อทีมใหม่คือคินซีคาริยะ 2 คนเล่นใน SV League อยู่แล้ว แต่ย้ายทีมใหม่มี 2 คนคือ แนนทัดดาวนึกแจ้ง ย้ายจากทีมฮิตาชิไปทีม PSU บูเค็ต ไก่วิมลรัตน์ย้ายจากโทเร่แอโรไปอยู่ทีมคุนมะกรีนวิง และ 2 คนสุดท้ายที่เพิ่งย้ายมาเล่นลีกญี่ปุ่นครั้งแรก ก็คือนุกนิกณัฐนิชาใจแสน มาอยู่ทีม PSU บูเค็ตกับทีมพี่แนนทัดดาวนึกแจ้ง และยูฟ่าดลพรสินโพ อยู่ทีมอารันมาเละยากามาตะ SV League จะเริ่มแข่งขันในวันที่ 12 ตุลาคม ปีที่แล้วมีถ่ายทอดสดทาง 2AD แต่ปีนี้ไม่ฟรี มีถ่ายทอดสดทางช่อง True Vision ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าสมาชิกดูถึงจะดูได้ โปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 12 ตุลาคมมีดังนี้ เวลา 12นาฬิกา5นาที NEC Red Rocket คาวาซากิของเพียวอัชราพรคงยศ เจอกับไซตามะอาเกโอะเมดิก เวลา 13นาฬิกา5นาทีเดนโซเจอกับอารามาเละของยูฟ่า เวลา 13นาฬิกา5นาที PSU บูเค็ตของแนนทัดดาวนึกแจ้งและนุ้งนิก จะเจอกับวิกตอริน่าฮิเมจิของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี และเวลา 13นาฬิกา5นาทีเช่นกัน โอกายาม่าซีกันเจอกับคินซีคาริยะของเตยหัตถยาบำรุงสุข ฝากติดตามสาวๆเราด้วยนะฮะ เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันก็มาแล้วนะสำหรับ SV League ญี่ปุ่นนะฮะ เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะ เมื่อก่อนเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเป็น V League ญี่ปุ่นนะฤดูกาลนี้เปลี่ยนเป็น SV League ญี่ปุ่น แล้วก็มีหลายทีมที่เปลี่ยนชื่อด้วยนะฮะเปลี่ยนชื่อสโมสรนะก็ยังไงก็ถ้าไม่คุ้นชื่อยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ทัพนักตบสาวไทยที่ไปเล่นอยู่ลีกญี่ปุ่นทั้ง 7 คนด้วยนะ โปรแกรมเนี่ยน่าดูมากนะฮะมันทุกคู่น่าดูทุกแมตช์อย่างแน่นอนนะติดตามด้วยนะพรุ่งนี้ตามเชียร์สาวๆของเราด้วย คลิปนี้อัปเดตข่าวสารสั้นขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้สาวๆเราด้วยนะฮะสวัสดีครับ